ตำนานนรสิงห์ มาทำความรู้จักกับนรสิงห์อวตารร่างที่สี่ของพระนารายณ์ นรสิงห์หรือนรสีเป็นอวตารของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ โดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ และร่างกายท่อนบนเป็นสิงโต ลงมาทำลายความชั่วร้าย และยุติการกดขี่ข่มเหงทางศาสนา และความหายนะบนโลก ฟื้นฟูธรรม นอกจากนี้ นรสิงห์ยังได้รับการกล่าวถึงเป็นเทพแห่งโยคะ ในรูปแบบโยคะนรสิงห์ เรื่องราวก็มาดังนี้ หิรัญยกสิปุบำเพ็ญตบะเป็นเวลานาน จนได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นผู้ที่ฆ่าไม่ตายจากมนุษย์ สัตว์ เทวดา ให้ฆ่าไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ให้ฆ่าไม่ตายทั้งจากอาวุธและมือ ให้ฆ่าไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือน หิรัญยกสิปุได้ออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนไปทั้งสามภพ พระอินทร์จึงทูลเชิญพระนารายณ์ให้อวตารมาเป็นนรสิงห์ คือมนุษย์ครึ่งสิงห์ นรสิงห์สังหารหิรัญยกสิปุด้วยกรงเล็บ ด้วยการฉีกอกที่กึ่งบานประตูในเวลาโพล้เพล้ก่อนตาย นรสิงห์ได้ถามหิรัญยกสิปุว่า สิ่งที่ฆ่าเจ้าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ หรือเทวดาหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ สิ่งที่สังหารเจ้าเป็นมือหรืออาวุธหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ ในเรือนหรือนอกเรือนหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ และเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือไม่ นรสิงห์จึงประกาศว่า บัดนี้พรที่ประทานจากพระพรหมได้สลายไปสิ้นแล้ว เทวดาทั้งสามภพจึงยินดี